ผู้ชมท่านไหนนะครับที่ต้องการจะเป็นผู้ประกอบการหรือบางท่านอาจจะเป็นอยู่แล้วแต่ปรากฏว่าช่วงปลายปีที่ผ่านมาได้รับผลกระทบจากปัญหาอุทกภัยครั้งใหญ่มีงานดีๆฝากมาประชาสัมพันธ์และท่านพลาดไม่ได้นะครับกับงานที่มีชื่อว่า Industry Tomorrow Expo สองพันสิบสอง ซึ่งภายในงานนี้มีอะไรรออยู่บ้างเขาจะมีตั้งแต่มาตรการในการช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาให้กับผู้ประกอบการทั้งขนาดกลางและก็ขนาดย่อมที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมรวมทั้งยังมีการประกาศศักยภาพความพร้อมของ เอส เอ็ม อี นะครับที่พร้อมในการประกอบธุรกิจอย่างเต็มรูปแบบและแน่นอนครับต้องมีเวทีสัมมนาเหมือนกันที่จะสร้างองค์ความรู้เพิ่มประสิทธิภาพงานด้านต่างๆให้กับท่านและที่ขาดไม่ได้เลยต้องมีสินค้าคุณภาพดีราคาถูกจากผู้ผลิตมาจำหน่ายให้กับผู้บริโภคเช่นเดียวกันงานจะจัดขึ้นนะครับ ยี่สิบ ก็คือวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเอ็ด วันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง สาม วันเท่านั้นครับ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วไปพบกันได้นะครับในงาน Industry Tomorrow Expo สองพันสิบสอง ครับ
ค่ะมาดูเรื่องของการจัดตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐานนะคะซึ่งถือว่าเป็นกองทุนสำคัญนะคะที่จะระดมทุนไปสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญแล้วก็พัฒนาให้เศรษฐกิจไทยนั้นมีระบบสาธารณูปโภคที่ดีแล้วก็แข่งขันกับเพื่อนบ้านได้นะคะล่าสุดมีความชัดเจนออกมาแล้วนะคะว่าน่าจะจัดตั้งได้ในช่วงไตรมาสที่สามของปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้นะคะได้รับการยืนยันจากทางด้านของเลขาธิการคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลตนะคะคุณวรพลโสคติยานุรักษ์ท่านบอกนะคะว่ากองทุนนี้เนี่ยนะคะน่าจะเสนอขายหน่วยลงทุนได้ภายในช่วงไตรมาสสามนี่แหละนะคะแล้วก็จะมีธุรกิจแรกเนี่ยจะเป็นโรงไฟฟ้าแล้วก็โซลาร์ฟาร์มนะคะที่ยื่นขอจัดตั้งกองทุนในเร็วๆนี้หลังจากที่ก่อนหน้านี้กลตก็ได้เชิญหน่วยงานหลายๆภาคส่วนเนี่ยเข้ามารับฟังรายละเอียดเกี่ยวกับการจัดตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐานแล้วนะคะโดยทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนที่สามารถลงทุนได้ในสินทรัพย์แปดประเภทเนี่ยก็จะมีทั้งระบบถนนนะคะระบบรางโรงไฟฟ้าระบบน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและน้ำดิบเพื่อภาคอุตสาหกรรมรวมถึงสนามบินแล้วก็ท่าเรือน้ำลึกโทรคมนาคมแล้วก็พลังงานทางเลือกด้วยนะคะก็สามารถที่จะจัดตั้งกองทุนพื้นฐานในด้านนี้ขึ้นมาได้เพื่อที่จะรองรับกับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะคุณวรพลบอกค่ะว่าอยากจะ ผลักดันให้การก่อสร้าง พื้นฐานต่างๆนี้นะคะ ให้ประเทศไทยเนี่ยมีระบบทางระบบการขนส่งที่ดีด้วยนะคะเพราะถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นได้จริงเนี่ยมันก็จะส่งผลดีต่อประเทศถ้าหากว่าเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้วก็จะผลักดันให้ไทยเป็นฮับศูนย์กลางในภูมิภาคได้นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าหากเราไปดูกันจริงๆเนี่ยโอกาสของไทยในส่วนของยุทธศาสตร์เนี่ยมีเยอะ แล้วก็พม่าก็กำลังจะมีโครงการท่าเรือน้ำลึก แล้วก็นิคมอุตสาหกรรมทวาย แล้วก็เชื่อมต่อกับจีนแล้วก็อินเดียด้วย ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมีประชากรในภูมิภาครวมกว่า สามพัน ล้านคนเลยทีเดียว แต่ว่าก็น่าเสียดายนะคุณโมไน
ครับ
มีเรื่องของการสร้างท่าเรือน้ำลึกที่ กำลังจะก่อสร้างขึ้น แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวมานะคะว่ารัฐบาลจีนเนี่ยตัดสินใจที่จะให้ทุนสนับสนุนนะคะก็เลือกเลือกกันอยู่ระหว่างในฝั่งของไทยกับพม่า
อืม
ปรากฏว่าบ้านเรามีปัญหาการเมืองกันนะคะทางด้านของรัฐบาลจีนเขาก็เลย เบนเข็มนะคะไปสร้างท่าเรือน้ำลึกที่จังหวัดทวายประเทศพม่าแทน แทนที่ตอนแรกเนี่ยน่าจะสร้างที่จังหวัดกาญจนบุรีของไทย ซึ่งจะถือว่าเป็นชุมทางในการเชื่อมต่อเพื่อขนถ่ายสินค้า ไปประเทศจีน แล้วก็เข้าสู่ภูมิภาคด้วยนะสินค้าของจีนก็จะเข้าสู่ภูมิภาคอาเซียนนี้ด้วย แล้วก็ผ่านไปอินเดียผ่านไปบังกลาเทศด้วยเขาบอกว่าเสียดายมากเลย ไปเลือกลงทุนที่พม่าแทน
โอ้โห
ถือว่าเป็น
น่าเสียดายฮะ
สิ่งที่ แหมนั้นไม่คิดว่าการเมืองไทยนี่จะร้อนแรงขนาดที่ทำให้การตัดสินใจลงทุนเนี่ยคือแม้แต่รัฐบาลของจีนเองเขาก็ยังมองเรื่องนี้
ไม่เป็นไร อย่างน้อยเดี๋ยวเราระดมทุนกันเองเนี่ยแหละ ผ่านกองทุนโครงสร้างพื้นฐาน
ค่ะ
เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบการลงทุนที่เสียงตอบรับน่าจะดีมากเลยนะครับ ปิดท้ายครับ พาไปดู Marketing กวนกันหน่อยครับ วันนี้ตอนค่อนข้างถูกใจผมมาก เพราะว่าเป็นตอนเกี่ยวกับ
ค่ะ
เอส อี หรือว่า Social Enterprise กิจการเพื่อสังคมครับ ซึ่งเป็นกิจการที่จะมีการแบ่งเงินรายได้นะครับ หรือว่าเงินจากกำไรส่วนหนึ่งเนี่ยมาใช้ในการแก้ไขปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่ง อาจจะเป็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม อาจจะเป็นปัญหาด้านคุณภาพชีวิต ไปฟังกันดูซิว่าในมุมมองของคุณนันทขว้างและอาจารย์ปีเตอร์กันเขาจะมอง Social Enterprise อย่างไร ติดตามได้ในช่วงของ Marketing กวนนะครับ และช่วงนี้หมดเวลาของรายการชั่วโมงธุรกิจแล้ว
ค่ะ
ผมโมนายคุณธนวัฒน์พร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หลายสัปดาห์ก่อนเนี่ยวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเขาเคยมีกิจกรรมที่โลกยกย่องนะครับ ก็คือว่าเขาให้ทุกคนเนี่ยประมูลว่าถ้าใครจะไปกินข้าวเขานะครับสี่ชั่วโมง สามารถถามความรู้อะไรก็ได้พูดอะไรก็ได้ขึ้นมาเนี่ยแต่ทุกคนจะต้องประมูลกันเพื่อเหลือหนึ่งเดียว แล้วก็เมื่อประมูลแล้วเงินทั้งหมดเนี่ยยกการกุศล และเขาก็สามารถไปทานข้าวดินเนอร์กับวอร์เรน บัฟเฟตต์ได้คุยอะไรก็ได้นะครับ เรื่องนี้คุณ
เฮ้ยเอาบังเว้ยเอาบังเว้ยเอาบังเว้ย
เนาะ
เออประกาศเลยผ่านรายการนี้แหละบอกใครอยากจะไปทานข้าวผมผมเลี้ยงเลยครับ
ท้าจะไปกินกับอาจารย์ปีเตอร์ จะมีคนมาเปล่า
นั่นน่ะสิ
อ่ะแต่ว่า
มันก็อยู่ที่ว่าเราจะมีกระแสแค่ไหนไง
แต่ว่าหลังๆเขาก็มีกระแสเรื่องของสิ่งต่างๆนานาที่เกี่ยวกับเรื่องพาหนะเรื่องของอาหารนะ
อืม
ได้ข่าวว่าจักรยานก็เพิ่งมีประเด็นเนี่ย
อืมเออมีบริษัทหนึ่งที่อังกฤษดีมากเลยก็เป็นบริษัทที่เขาอยากจะทำ ซี เอส อาร์ ช่วยสังคมนะ
อืม
แต่กระบวนการคิดเขาดีมากคือเขาใช้ตัวนี้ไปตั้งบริษัทหนึ่งเราเรียกว่า Social Enterprise นะเพื่ออะไรครับเพื่อเอาภาษีในส่วนที่เขาต้องเสียอยู่แล้วเอาตรงส่วนนั้นมาหักได้แล้วมาเปิดบริษัทตัวนี้ <coughs> บริษัทนี้เกิดขึ้นมาทีเดียวคือว่า เป็นบริษัทที่เขา ช่วยคนที่ไม่มีอาชีพ
อืม
มาซ่อมและประกอบจักรยานใหม่
แสดงว่าเขาสามารถจะเปิดช่องทางให้กับแรงงานที่อาจจะไม่ต้องมีเรื่องของ
ตกงาน
อืม
นะฮะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นปัญหาของสังคมอยู่และลดปัญหาของสังคมนั้นลง เพราะฉะนั้นพอเขาเปิดบริษัทนี้เขาประกาศต่อว่าใครมีจักรยานจะทิ้งส่งมาซะ ช่วยขอบริจาคหน่อย
มีคนส่งไปป่ะ
เยอะมหาศาลเลย เนี่ยจักรยานที่เขาส่งมามหาศาลปั๊บเนี่ยนะฮะมันก็เกิดการอะไรเลือกชิ้นต่างๆแล้วมาประกอบกันใหม่ใช่ไหม
อืมคือท่ามท่ามกลางสิ่งที่มันดูเหมือนเป็นซากปรักหักพังเนี่ยมันต้องกลายเป็นสิ่งดีได้บ้าง
แล้วก็ ใช่แล้วพอรวมตัวกันปั๊บก็ขายไปในราคาที่ดีขึ้นผลทั้งหมดทำให้บริษัทนั้นไปได้และช่วยคนมหาศาลเลย
อืม
ในกรณีนี้เคยเกิดขึ้นในเมืองไทยแล้วแต่ไม่ตรงอย่างนี้นักนะฮะ
เขาทิ้งอะไร
ผมยกตัวอย่างเอาเธอทิ้งแฟนอ่าฝาฝาแบรนด์เทียมเนี่ย
อ๋อ อันนี้แฟนเอนเตอร์ไพรส์ใช่ไหม
อ่า เนี่ยเห็นไหมว่าฝาของไอ้เครื่องดื่มไอ้ซุปไก่เนี่ยนะครับที่ไร้ประโยชน์และต้องทิ้งเนี่ยกลายเป็นมาช่วยคนทำขาเทียมได้ไหมครับ
อืมแต่นั้นมันก็มันก็เป็นสิ่งที่ดูเหมือนจะมาสั้นๆมะทำไมเคสอย่างนี้มันไม่เกิดในเมืองไทยระยะยาวทำไมคนไม่คิดบ้างว่าจักรยานฝาเครื่องดื่มซุปไก่พลาสติกที่อยู่ในเซเว่นทำไมไม่มีคนคิดอ่ะ
รู้ไหม พอเราต้องไอ้ตรงนี้มันถ้าเกิดตามเอาละเข้าทฤษฎีหน่อยนะเราเรียกว่า value chain
อืม
หรือห่วงโซ่ของคุณค่าถ้าเราคิดของเราในสิ่งที่เราคุ้นเคยแล้วห่วงโซ่ของคุณค่ามันก็สั้นนิดเดียวแต่ถ้าเราคิดมายาวนิดหนึ่งนะว่าเอ๊ะมันมีอะไรมาจากตรงไหนและช่วยอะไรได้นะเราก็จะสามารถดึงมาประกอบกันได้เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเช่นมันมีตอนนี้ทำไมเขาคิดถึงการจักรยานเพราะตอนนี้เทรนด์การขี่จักรยานมันสูงมาก
เห็นแล้ว
และ และมีจักรยานเก่าๆอยู่เยอะแยะเลย
จักรยานตอแหลก็มี
นะทีนี้ประเด็นพอจับจักรยานนั้นมาสามารถ modify ได้เพราะฉะนั้นแฟกต์ก็คือว่าพอบริษัทมันมีกำไรขึ้นมาแล้วปั๊บนะเขาสามารถเอากำไรนั้นไปซื้อเกียร์ไหมไหม แล้วมาประกอบจักรยานให้มันดีขึ้นกว่าอีกป่ะ
แต่สังคมไทยอ่ะพอพอไปรับใช้หรือว่ายึดติดกับเรื่องของความเป็นแฟชั่นกระแสเยอะๆตลอดเวลาเนี่ยจามันก็มาเร็วไปแล้วก็หายไป
ไม่แล้วแต่ผมยกตัวอย่างว่าการบริหารต่อยังไงเช่นจักรยานนี้มันอาจจะดูดีมากเลยนะอาจจะแบบหมดกระแสไปนิดนึงผมทำนิดเดียวเท่านั้นนะจักรยานนั้นขายออกทำไงป่ะ
จริงอ่ะ
จริง
คือ
พี่เกียงช่วยเซ็นลายเซ็นหน่อยพี่เกียงนี่มีคนสาวๆนิยมมากเลยเพราะฉะนั้นจักรยานที่มีลายเซ็นพี่เกียงกลายเป็นอะไรครับคอลเลกชันแล้วใครอยากจะได้จักรยานที่พี่เกียง
เออ
เออ
อันนี้น่าสนใจ
เอ อ
งั้นใครอยากจะทิ้งถุงยางอนามัยส่งมานะครับผมจะให้อาจารย์ปีเตอร์กันเซ็นเป็นตัว P ใครเก็บคอนดอมอันนี้ได้เป็นตัว P นั่นคือคอลเลกชันจาก
ช่วงนี้ต้องใช้นะครับ
ทำไมอ่ะ
ฝนตกเดี๋ยวเป็นหวัดต้องคลุมหัว
เออใช่ มันใช้ได้หลายความหมายนะ
แน่นอน